สีธรรมชาติทุกอย่างเลยค่ะ จะเน้นเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือทุกอย่าง ขอเชิญชวนทุกท่าน ให้มาอุดหนุนในกลุ่มด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันโควิด <laughs> ขายไม่ออกเลยค่ะ ไม่มีใคร เข้ามาเลย ช่วงนี้เงียบมากเลยค่ะ กลุ่มสตรีพัฒนาบ้านโพเมือง คือตั้งมาพศ สองห้าห้าเจ็ดค่ะ เริ่มแรกก็ เป็นรำวง เป็นรำวงย้อนยุคกัน ก่อนจะมาเป็นทอผ้านะ ก็คือ คิดกันว่าเราจะทำยังไงถึงจะมีเสื้อผ้าที่แบบว่าไม่ต้องไปซื้อ ที่ในร้านแบบสิ้นเปลืองอะไร ก็เลยผ้าเราก็ทอเป็นอยู่ เราทำไมเราก็ต้องทอเอง ทอแล้วก็เอามาตัดเป็นเสื้อนางรำ ผ้าถุงก็ทอเองค่ะ ทำเองทุกอย่าง เริ่มให้กลุ่มปลูกฝ้ายแล้วก็รับซื้อ รับซื้อในกลุ่มทุกบ้านคือคือให้ปลูก ปลูกแล้วเอามาขายให้ในกลุ่มค่ะ กลุ่มรับซื้อ ใครถนัดทางไหน เข็นหรืออิ่ว คนที่ทอก็ทอไปอย่างเงี้ย คนในกลุ่ม ยี่สิบเจ็ด คน คือแบ่งกันหน้าที่แต่ละคน แบ่งหน้าที่ใครจะทำอะไร
เห็นว่าภายในกลุ่มเข้ามาก็จะมีฐานเรียนรู้ต่างๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ มีฐานอะไรบ้างครับ
มีฐาน เริ่มตั้งแต่ อิ่ว ดีด แล้วก็ล้อ แล้วก็เอามา ล้อเสร็จเอามาเข็น เข็นแล้วก็มาเปียออก เปียออกแล้วก็ทำเอาถอดออกแล้วก็เอาไปย้อม ไปย้อมแล้วก็ เอามากวัก กวักให้ไปเป็น จะไปเป็นทางยืน กวักแล้วว่าจะเอาลายไหน แล้วก็คิด คิดว่าเราจะเอาลายไหน แล้วก็ กวักแล้วก็เอามาสืบ สืบไปเป็นไปทอ
แล้วของเรานี่มีผลิตภัณฑ์อะไรมั่งครับ
ผลิตภัณฑ์ตอนนี้ก็มีแปรรูปเป็นเสื้อ แล้วก็มีผ้าถุง มีกระเป๋า มีพวงกุญแจ มีที่คาดผม หลายอย่างค่ะ
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่
ตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไปค่ะ
แล้วถ้าผู้ที่สนใจนี่สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนครับ
เพจคือเฮือนชูฮักโฮมสตังค่ะ เฮือนชูฮัก
แล้วมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
มีค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสองสี่ หนึ่งหนึ่งห้าหก ค่ะ